สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับ ทีมงานแดงเพชรคอนวอยครับผม ขอบคุณหลายๆ นะพี่น้อง ที่ติดตามเบิ่งคลิปของผม
เสียไทยครับเนาะ
ตอนนี้ก็มาเบิ่งบรรยากาศนะครับ เพราะว่า โอ้ ขอบคุณหลายๆ โอ้ อันนี้เสี่ยออกครับ สวัสดีครับ เสี่ยออกครับ คิดจังไหนยังเกิดมาเป็นคนเนาะ <laughs> อ๋อ บ่แม่น มาได้คิดไหนยังได้อยู่มาเปลี่ยนลำเพิ่น
ฮะ
คิดจังไหน
FC ป๋าแดงนะครับ
ว่า เออ คือคักว่ะ อันนี้เสี่ยเน่งครับ ชื่อแท้เพิ่นเสี่ยเน่ง เน่งเด็กอุดรเนาะ
ครับ
อุดรบ่
หนองหาน
หนองหาน อ๋อ ผาแดงนางไอตัวนี้
แดงนางไอครับ
โอ้ ใครอยู่ครับ เราผาแดงนางไอ ผมผาแดง
อันนี้ผมไม่ใช่คนเขมรนะครับ ผมคนบุรีรัมย์ คนลาดพร้าว
อันนี้ยามมื้อเช้าครับ ยามมื้อเช้าแบบว่ากะผ่อนคลายกันเนาะครับ พี่น้องเนาะ กะอันนี้ลูกน้องลุงตู่ดิ ลูกน้องทหารดิ ฝ่ายทหารครับ ฝ่ายทหารก็มีครับ เพราะว่า
ทหารเบิดละพุ่น
คุมเชิง
คนบอกอยู่กับทหาร
มาคุมเชิงใช่ไหมเนี่ย
คุมเชิงอยู่รถตู้
อันนี้ก็ผู้บ่าวครับ มีแต่ผู้บ่าว
มีแต่ผู้บ่าวนะครับที่นี่
นี่ก็ผู้บ่าวครับเนี่ย
โสดซิ่งครับเนี่ย
เออ ซิ่ง อย่ามาเว้าเถอะ ซิ่งอ่ะ
อย่าว่าซิ่งเถอะ
โสดซิ่ง
เออ โสดซิ่ง แต่ว่าจริงบ่จริงอีกเรื่องหนึ่ง
ตูดซิ่ง
ตูดซิ่ง
เออ
ว้าว อันนี้ก็ มื้อนี้ก็
พูนๆ ถ่ายบรรยากาศทางพุ่นไป
ถ่ายบรรยากาศทางนั้นก็
ย่างไปทางเวทีพุ่นน่ะ
บ่ครับ อันอยู่นี่ล่ะ เฮาบ่ไปถ่ายนำเพิ่นแล้วเนาะ อันนั้นเพิ่นหมอ อันนั้นเพิ่นหมอลำเพิ่นเนาะ อันนี้ก็สายแห่เฮาเนาะ อันนี้อาจารย์ใหญ่ก็นั่งอยู่นี่แหละครับผมนี่ อาจารย์ใหญ่ เออ อาจารย์ใหญ่อยู่นี่แหละครับ
พันยาเส้นได้เสมอ
พูนๆ
สายจวด
เบอร์โทรรถแห่เนี่ย
สูบยาอีโป้
เดี๋ยวเพิ่น
ฮะ
เบอร์โทรรถแห่แหม
โอ้ เบอร์โทรรถแห่บ่ครับ เบอร์โทรรถแห่นะครับผม พี่น้อง เบอร์แรกเป็นของเบอร์อีพ่อทุนครับ เบอร์ล่างมานี่เป็นของอีพ่อผู้ใหญ่บ้านนะครับเนาะ พ่อผู้ใหญ่บ้านสายจวด ทะเบียนบ่ต้องเบิ่งหรอกครับ เดี๋ยวที่พากันเอาไปซื้อเลขนะครับ
30 บ่วินหรือผาแดง
ใส่ครับ
ระยองกับบ่อวินแม่นว่าเฮาไปก่อนเนี่ย
ระยองกับบ่อวิน แม่นครับ แม่น
สามมื้ออยู่พุ่นแล้ว
สามมื้อครับ
แล้วก็ลงมาอุดร
แล้วก็ลงมาอุดร
กาฬสินธุ์ สกล
น่ะ
เนี่ยไปไทยเขาเทะแกะ
บ่แล้ว
ฮัลโหลครับ
เบ้ย บ็อกเซอร์
นี่แหละครับ ชีวิตบ้านๆ
เสื้อเกงในบ่ได้ใส่ด้วยนี่
เสี่ยอ้อง ขอคำคมหน่อยนะเว้ย คำคมหน่อยวะ เช้านี้ ฮะ
มีดโกนครับ
โอ้ย กูก็ปั้นหยุมดังจังหวัดซะเนาะ เอาคำคมแหม เช้านี้หนึ่งคำคมจากเสี่ยอ๊อก
ปั้นหยุมดังจังหวัด
ผมบ่แม่นอันนักอันนั้นครับ
เออ โอ้ บ่แม่นนักคำคม
นักคำคม
บ่ ผู้ใดได้คำคมแต่ละมื้อนี่ คำคมวันละคำ
ผู้นี้
อันมีดโกนนี่ก็ปั้นหยุมดังกันแต่เด้อ
เบิ่งบ่หำ
ปาดโต
มีแต่ทหารครับ เห็นบ่น่ะ
มีแต่ทหารครับ มีแต่ลูกน้อง มีแต่ลูกน้องลุงตู่ ลูกน้องลุงป้อมอยู่ไสวะ นี่บอกลูกน้องลุงป้อมอ่ะ ไม่รู้
ผมไม่รู้ ถามผมทำไมผมไม่รู้
แค่นี้แหละครับพี่น้องครับ จังใดก็ฝากติดตามช่องคอนวอยนี่นะครับเด้อ เพจคอนวอยเด้อพี่น้องเด้อ จังใดก็ได้ ผู้ใดอยากเบิ่งหมอลำไปเบิ่งช่องหมอลำครับ ผู้ใดอยากเบิ่งนักร้องไปเบิ่งช่องนักร้อง ผู้ใดอยากเบิ่ง อันนี้ช่องคอนวอยครับผม มีคอนวอยล้วนๆ ให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับ คอนวอยสายดิบไหม เท่านี้แหละครับ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ